รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ 2565 นายอดุล อิงแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมแพพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ขอรายงานผลการปฏิบัติงานดังนี้ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการบริหารงานโดยการมีส่วนร่วม ในการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา ความต้องการของผู้เรียน พร้อมทั้งส่งเสริมให้ครู จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning บูรณาการร่วมกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการนิเทศ กำกับ ติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู และส่งเสริมให้ครูจัดหา ผลิตสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามระเบียบ กฎหมาย ข้อบังคับ นโยบาย โดยแบ่งการบริหารงานครอบคลุม 4 ด้าน คือ วิชาการ งบประมาณ บุคคล และบริหารทั่วไป โดยยึดหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินการติดตามนักเรียนตกหล่นตามโครงการ พาน้องกลับมาเรียน และมอบทุนการศึกษานักเรียน กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา และส่งเสริมงานประชาธิปไตยในโรงเรียน 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ซึ่งขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ช้างน้าวโมเดล ที่มุ่งพัฒนาครู บุคลากร และผู้เรียนให้เป็นผู้ที่มีความรู้คู่คุณธรรม โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และแนวคิดเสี่ยวสมาร์ทโมเดล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น มาใช้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการบริหารงานของโรงเรียน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา การสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรภาครัฐและเอกชน หน่วยงานภายนอก เช่น คณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายผู้ปกครอง เครือข่ายศิษย์เก่า และเครือข่ายศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาเป็นต้น นอกจากนี้มีการให้ความร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังหินลาด สถานีตำรวจภูธรชุมแพ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังหินลาด โรงพยาบาลชุมแพ และชุมชน ในการเฝ้าระวังติดตามพฤติกรรมนักเรียนกลุ่มเสี่ยง และเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในสถานศึกษา 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการประพฤติตนเป็นแบบอย่างในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพดังนี้ 1. เป็นวิทยากรอบรมเชิงปฏิบัติการและพัฒนาศักยภาพสภานักเรียน โครงการค่ายสานสัมพันธ์ พี่น้องสภานักเรียน 2. เป็นวิทยากรให้ความรู้การจัดศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา 3. ผ่านการฝึกอบรมโครงการปฏิบัติการใช้งาน MOE Safety Platform สำหรับการปฏิบัติงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ด้วยหลัก 234 โมเดล เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีวิธีการดำเนินงานตามหลัก PDCA คือ มีการประชุมวางแผนเตรียมการเพื่อระบุปัญหาอย่างชัดเจน ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning บูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และให้นักเรียนถอดบทเรียนหลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามตรวจสอบประเมินผล การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การถอดบทเรียนของครูและนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ มีการค้นหาแนวทางปฏิบัติที่ดี ปรับปรุง พัฒนา และรายงานสรุปประเมินผล ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง คือ ผู้บริหาร ครู และนักเรียน โรงเรียนชุมแพพิทยาคม 100% มีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง สามารถน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้ โรงเรียนสามารถพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ด้วยหลัก 2 3 4 โมเดล เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลงานและความภาคภูมิใจ ผลงานนักเรียน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันกีฬาเปตองหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี การแข่งขันกีฬากรีฑาสพม.ขอนแก่นเกม เด็กหญิงพิมพันธ์ชัยศาสตร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันแต่งคำประพันธ์ระดับม.ต้น เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ สหวิทยาเขตชุมแพม่านชมพู นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 และรองชนะเลิศอันดับที่ 3 การแข่งขันหุ่นยนต์บังคับมือ และได้เป็นตัวแทนทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติ ผลงานครู นางสาวสุวรรณีกรมสูงเนิน ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางนิพาพรศรีชานิน นางกุลธิดาวันศรี นางสุดาศรีกงพาน นางสาวทานทิพย์ชำกรม นางภัทราพรผายพิมพ์ นางสาวปัจจรีไผ่ทอง นายอนันต์ปิตานะ และนางสาวสุวรรณีกรมสูงเนิน ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ หมื่นคุรุชนคนคุณธรรม ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ปีงบประมาณ 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ปีการศึกษา 2565 ระดับภูมิภาค จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา โรงเรียนผ่านการประเมินการประกันคุณภาพภายนอก ปี 2565 ถึง 2569 ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยผ่านการประเมินระดับดีเยี่ยมทั้ง 3 มาตรฐาน โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ 1 โรงเรียน 1 อาชีพ 1 นวัตกรรม จากผลการคัดเลือกนวัตกรรมการเรียนด้านอาชีพและผลิตภัณฑ์โรงเรียน ภายใต้โครงการ Connect ED จากผลงานต่างๆข้างต้น แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการบริหารงานของนายอดุลอิงแก้ว เพื่อพัฒนาโรงเรียนชุมแพพิทยาคม พัฒนาครู นักเรียน ตลอดจนสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ